กับบวบเหลี่ยมนะคะ หลังบ้านที่ต้น ไร้สารพิษปลอดภัยกินแล้วอร่อย กินแล้วปลอดภัยแก่ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ที่ปลูกอยู่หลังบ้านนะคะ ดูแลสดชื่นค่ะสบายตา
แล้ว แม่เขาใช้ปุ๋ยอะไร
น้ำหมัก
น้ำ
ใช้น้ำหมักชีวภาพรส
หมัก
ไม่ฉีดยาไม่พ่นยา อร่อยด้วยที่สำคัญ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยประหยัด เชิญทุกท่านนะคะ ถ้ามีพื้นที่บริเวณหลังบ้านข้างบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆ เชิญมาปลูกบวบเหลี่ยม ไว้รับประทานในครัวเรือนนะคะ ปลูกได้ง่ายๆค่ะ ปลูกได้ง่ายๆ ได้ผลผลิตกินได้ไวนะคะ ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องพ่นยาค่ะ ใช้น้ำหมักรสก็อร่อยแล้วค่ะ เพิ่งเก็บมาจากสวนหลังบ้านที่ต้นสดๆใหม่ๆ ไร้สารพิษปลอดภัยกินแล้วอร่อย กินแล้วปลอดภัยแก่ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ที่ปลูกอยู่หลังบ้านนะคะ เพิ่งเก็บใหม่ๆ สดอร่อย ไร้สารพิษ ใช้น้ำหมักชีวภาพรดต้น กินแล้วปลอดภัยแก่ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องซื้อหาปลูกไว้กินเองที่บ้านได้นะคะ มะเขือพันธุ์พิเศษ หรือพันธุ์มะเขือยาวแต่ลูกไม่ยาวมากเท่ากับของพันธุ์ภาคกลางนะคะ เป็นพันธุ์ของทางภาคใต้ ใช้ผัด กินกับน้ำพริก หรือลวกจิ้มกินกับน้ำพริก อร่อยค่ะ ปลอดสารพิษปลูกเอง หลังบ้านไม่ฉีดยาไม่พ่นยาใช้น้ำหมักชีวภาพรส กรอบอร่อย กินแล้วสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ปลูกได้ง่ายๆ พืชผักสวนครัว หลังบ้านข้างบ้าน